ได้เลยค่ะ ฟังฟังฟัง เอ่อสวัสดีครับ ผมผมชื่อ AriA นะครับ เอ่อ เนี่ยจะเป็นโชว์ที่สองที่คุณจะรู้จักผม และอาจจะเป็นโชว์แรกก็ได้ นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้อาจจะมีคนที่ทุกคนแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยอาจจะเจอเรื่องแย่ๆมา เขาจะเจอเรื่องที่แบบว่ามืดแปดด้านทุกประการ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเจอเหมือนผมหรือเปล่า แต่ว่า ผม จะให้ทุกคนกลับไปหาเขาบ้าง กลับไปบอกเขา ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป ผมอยากพูดกับเขาว่า ได้โปรด อยู่กับฉันก่อนครับ เพลงนี้ชื่อก่อนนะของพี่ๆ The Darkest Romance นะครับผม ถ้าใครร้องตามได้นะครับ หรือร้องตามไม่ได้ก็โบกมือช่วยกันก็ได้นะครับผม เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ค่อนข้างช้า ก่อนเธอจะตัดสินใจ โปรดมองฉัน ฉันหวังว่าทุกรอยแผลทั้งหมดที่มีของฉันมันคงยืนยันได้ดีว่าฉันเข้าใจว่าเธอเศร้า เท่าไร แต่ก่อนที่เธอจะขีดเรื่องราวของเราให้จบลง ก่อนที่เธอจะปลงว่านี้คงเป็นวันสุดท้าย ก่อนที่เธอจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยผ่านมา ก่อนที่เธอจะยอมให้ลมฟ้าพาเธอจากไป โปรดอยู่กับฉันก่อน ถึงแม้ว่าในตอนนี้ฉันคงเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ แต่ได้โปรดช่วยอยู่กับฉันก่อน แม้รู้ดีว่าใจฉันไม่มีสิทธิ์รั้งเธอเอาไว้ ลองหายใจให้ลึกขึ้นหน่อย ให้ใจได้ลองทบทวนทั้งดีและร้าย ให้ฉันอยู่ข้างเธอได้ไหม ได้ยินคำว่าลา ก่อน อะไรจะไม่เหมือนเดิม นับจากนี้ ฉันขอให้เธอมองก่อนและเป็นที่มีและมองที่ฉันชัดๆอีกทีเธอจะรับรู้ว่าเธอไม่เคย และรู้เอาไว้ว่าความโหดร้ายที่ใจจะต้องเป็นใจเธอ ฉันพร้อมจะรับฟังและจะกอดเธอกับเธอทุกอย่าง ก่อนที่เธอจะขีดเรื่องราวของเราให้จบลง ก่อนที่เธอจะปลงว่านี่คงเป็นวันสุดท้าย ก่อนที่เธอจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยผ่านมาก่อนที่เธอจะยอมให้ลมฟ้าพาเธอจากไป อยู่กับฉันก่อน ถึงแม้ว่าในตอนนี้ฉันคงเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ แต่ได้โปรดช่วยอยู่กับฉันก่อน แม้รู้ดีว่าใจฉันไม่มีสิทธิ์รั้งเธอเอาไว้ ลองหายใจให้ลึกขึ้นหน่อย ให้ใจได้ลองทบทวน และได้ ให้ฉันอยู่ข้างเธอได้ไหม ไม่อยากได้ยินคำว่าลา ก่อน ลา ก่อนบ่อยากได้ยินคำว่าลา ก่อน ลา สำหรับผมเองที่เจอเรื่องแย่ๆมากมายทั้งชีวิตไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องร้ายๆมากมายคุณจะเจอเรื่องที่มืดแปดด้านคุณจะเจอความรู้สึกที่พยายามกัดกินคุณทั้งชีวิต หรือใครสักคนของคุณที่เจอเรื่องแย่ๆแบบนั้น ผมเชื่อ ว่ามันมีแนวทางมันมีทิศทางที่จะช่วยได้ผมรู้ทุกคนอยากพูดกับเขา อยากบอกอะไรเขาถึงแม้เขาจะไม่อยู่บนโลกใบนี้ต่อไปแล้ว หรืออาจจะไม่อยู่กับคุณอีกต่อไป ผมอยากให้คนเปิดแฟลชขึ้นมาครับเปิดแฟลชมือถือขึ้นมาครับผม ทุกคนครับเปิดแฟลชมือถือขึ้นมาครับผมนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนบอกคนคนนั้นบอกใครเหล่านั้นครับผมเปิดแฟลชมือถือขึ้นมาครับและชูไว้ข้างล่างครับผม และเอาไว้ข้างล่างครับ ผมนับหนึ่งถึงสี่ทุกคนชูแฟลชขึ้นพร้อมกันครับผม เตรียมความให้พร้อมนะครับ ตอนนี้ทุกคนอาจจะนึกถึงใครคนนั้นอยู่ ผมให้ทุกคนนึ เอาไว้ ปู่ย่าตายายรวมถึงสัตว์เลี้ยงที่เรารักรวมถึงคนเราทุกคน เราอยากบอกอะไรเขาคิดเอาไว้ในใจ ถ้าผมนับหนึ่งสองสามสี่ทุกคนชูแปดที่รวมกันแล้วตะโกนออกมาได้เลยครับผม อย่างพร้อมนะครับเตรียมกำลังใจให้พร้อมครับ เตรียมไปให้พร้อมครับทุกคนพร้อมยังครับ หนึ่ง สองสาม อารมณ์เที่ยวอารมณ์เที่ยวผม ครับครับ อารมณ์เที่ยวอารมณ์เที่ยว อารมณ์เที่ยวผมเอาละครับครับผมเอาละครับ เอาละครับสองสาม ทุกคนมากครับขอบคุณทางซ้ายขอบคุณทางขวาเรามีสิ่งที่อยากจะบอกกันสุดท้ายครับผม
ใดที่รู้สึกมั่นใจในทุกสิ่ง วันใดที่วางใจยิ้มไปกับทุกอย่าง วันใดที่คิดว่าตัวเองไม่หลงทาง ระวัง
ขอบคุณทางซ้ายขอบคุณทางขวา ขอบคุณตรงกลางขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงที่